นี่นะครับ อีออฟจะถ่ายมุมนี้ให้ได้นะครับ Universal Studio Singapore คือต้องบอกว่ามุมนี้มันถ่ายยาก เพราะมันต้องแหงน มันสูงมาก มันเป็นทางเข้า สูงมากแล้วมันถ่ายให้แบบให้ติด ให้เห็นอะไรเงี้ย มันคือเป็น
กูถ่ายได้
มุมก้มมุมเงยอ่ะ
กูถ่ายได้
มันเสยอ่ะ
กูถ่ายได้
อ่ะ รอ รอดูอยู่ จีบมาเพื่อถ่ายแค่นี้โดยเฉพาะเลยเหรอ เข้าไหมพรุ่งนี้
ไปศึกษา
เอาป่ะ อยากเล่นเหมือนกันนะ
不是，等一下看有喜欢。
อ๋อ แต่มารีนาเบย์ก็คือต้องไอ้นี่ไปเลยอ่ะ มาสักครึ่งวันป่ะมาป่ะแปดสิบสาม
ยี่สิบสี่
มาป่ะ
เปิด YouTube น่ะ
โอ้ย หลายเรื่อง เดี๋ยวนะ ถ้า หนึ่งเหรียญยี่สิบห้า
แปดสามก็ยี่สิบสี่ไง
กูยิ่งตกเลขอยู่ สี่เหรียญหนึ่งร้อยใช่ป่ะ สี่เหรียญหนึ่งร้อย สี่หารแปดสิบสาม สี่สองแปด สี่สองแปด ก็สองพันกว่านะ สองพันกว่านะ สี่สองแปด สี่หนึ่งสี่ สี่สิบเอ็ดคูณ สี่สิบเอ็ดคูณหนึ่งร้อย ใช่ปะวะ ไปคูณเอาเอง ตกเลข เอากล้องมาไม่เหรอ ไม่ใช่กล้องอ่ะ สุดท้ายก็มือถือถนัดสุด ใช่ มันไม่ก็บอกก็เมื่อกี้ก็พูดอยู่ว่าถ่ายตรงเนี้ยมันถ่ายยากให้สวยอ่ะ คือตัวหนังสือมันจะเห็นแบบไม่เต็มมันจะเห็นตัวหนังสือแบบแบนๆ ไปเดินเล่นนู่นเถอะ
ไป
ไปเดินเล่นดูรอบๆดีกว่า ไหนๆก็มาละ เดี๋ยวนะเรามาเราจะไปไหนเราลืม
Sensoryscape
ที่เดินลงทะเลใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่ก่อน อีกสถานีหนึ่ง
แล้วแล้วเราเดินไปได้หรือว่าต้องนั่งรถไฟฟ้าไป
มานั่งรถเท่าไหร่เกียจเดิน
นั่งไปสถานีหนึ่งเหรอ
เออ มันก็ได้อยู่นะ
มันก็ได้ไง ก็สวยไปล่ะ
แต่ก็ได้แค่นั้นแหละ
ให้คนถ่ายให้ก็ถ่ายไม่สวย
หน้าแบบ เหนื่อยมากอะ
<laughs> ฝืน ฝืนมากๆ อ๋อ นี่ไง Water Park กับ Aquarium
ไปโคลอสเซียมมาล่ะ ไปดูเขาสู้กัน
โคลอสเซียม ใช่เหรอ
ไม่มีอะไรแล้วมีแค่เนี้ยไม่ก็ water park เลย
แล้วเราก็เดินกลับรถไฟฟ้า
ใช่ขึ้นไปลงอีกสถานี
ไปดู วี อาร์ กันหน่อย มันมันยังเปิดอยู่ แต่กูว่าเจ๊งไปแล้วมึงว่าไหม กูว่าไม่มีคนเล่น
มันก็ต้องมีปรับปรุงบ้างแหละ
ปีนั้นที่เรามา แว่น วี อาร์ มันมีแล้วนะ แต่ไม่เห็นมีคนเลย
อยู่ตรงไหน วีอาร์
นี่ไงตรงนี้ไง นี่เลี้ยวขวาเนี่ย เจ๊งไปแล้วอีออฟ
ใช่เปล่า
ใช่ มันมีอะไรอ่ะมึงดูสิอ่ะ